บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนพรุ่งนี้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟเช็คเลย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนวันที่ สิบแปด สิงหาคมกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพร้อมโอนเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟให้กับผู้ถือบัตรเช็ครายละเอียดได้ที่นี่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังข่าวสารก็มาพบกับแอดมินในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเอามาให้พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ ก่อนไปรับฟังทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่ท่านจะได้รับชมข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะ เราก็ไปเข้าเนื้อหากันต่อเลยค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้โอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดเก้า ล้านคน โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมโอนเงินค่าสินค้าและเงินเยียวยาพิเศษล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เติมเงินและใช้จ่ายในร้านธงฟ้าราคาประหยัด ล่าสุดพรุ่งนี้ สิบแปด สิงหาคมกรมบัญชีกลางโอนสิทธิ์ให้ผู้ถือบัตรอีกรอบดังนี้ หนึ่ง ค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ บาท หนึ่ง ครัวเรือนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ สอง เฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ โดยใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี แต่หากใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้วงเงิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สาม ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท หนึ่ง ครัวเรือนได้ หนึ่ง สิทธิ์ โดยยอดเงินรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่ง ทะเบียนผู้ใช้สิทธิ์ หากเดือนใดมียอดเกิน หนึ่งร้อย บาทจะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ และต้องชำระเองเต็มจำนวนนะคะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม กรมบัญชีกลาง โอนให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง รายการซื้อของกินของใช้จำนวน สองร้อย บาท หรือ สามร้อย บาท ใช้ได้เฉพาะร้านค้าประชารัฐเท่านั้น คนละ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คนละ สามร้อย บาทต่อเดือน แบ่งตามเกณฑ์รายได้ ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ต้องใช้จ่ายให้หมดทุกๆเดือนไม่สมทบเดือนถัดไปนะคะ เงินเยียวยาพิเศษเพิ่มเติมกำลังซื้อ เงินเยียวยาพิเศษช่วยเหลือบัตรสวัสดิการทั่วประเทศได้คนละ สองร้อย บาท ใช้ซื้อสินค้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือร้านค้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ไปใช้สิทธิ์ยื่นบัตรและสแกนบัตรณตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่ เงินซื้อของมีสองส่วน เงินเยียวยาพิเศษนี้ภาครัฐจะโอนให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ซึ่งก็ให้เดือนละ สองร้อย บาทนะคะสำหรับเงินเยียวยาพิเศษนะคะ ใครที่มีของเดิมอยู่แล้ว สองร้อย หรือ สามร้อย ก็จะได้เพิ่มมาอีก สองร้อย นะคะ เช่น บัตรเก่ามี สองร้อย ได้อีก สองร้อย ก็เป็น สี่ร้อย บาท สำหรับใครที่ได้ สามร้อย เพิ่มมาอีก สองร้อย ก็จะเป็น ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ และก็ช่วยเหลือค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ บาท หนึ่งครัวเรือนได้หนึ่งสิทธิ์นะคะ ต่อด้วยค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งครัวเรือนได้หนึ่งสิทธิ์นะคะ หากเดือนใดมียอดเงินเกิน หนึ่งร้อย บาทจะไม่ได้รับสิทธิ์ และก็ต้องชำระเองเต็มจำนวนนะคะสำหรับค่าน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะคุณผู้ชม ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใดทางช่องก็จะเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ